สวัสดีครับผมมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมตอนนี้ผมอยู่ สนามบินน้ำนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับพอดีผมมาธุระ มารับหลานสาวที่ อำเภอลำลูกกานะครับผม พอดีก็มี เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี โทรมาขายรถให้แต่ว่าไม่ใช่คันนี้นะครับไม่ใช่คันนี้นะ อ่า ผมก็เลย สบจังหวะพอดีครับผมก็เลย วิ่งมาที่สนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรีเลยนะครับผมก็อยู่ใกล้ๆกับกองฉลากนี่แหละ อ่ะ ถ้าจะหมันยังไงก็หมันครับวันนี้ <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจมาซื้อรถนะครับผม ผมมารับหลานสาวผมที่อำเภอลำลูกกา พอรับหลานสาวเสร็จพอดีลูกค้าโทรมาบอกว่าให้มาซื้อรถโอ้พอดีเลยอยู่กรุงเทพพอดีเลยเอาไม่พูดมากครับเดี๋ยวผมพาไปดูรถเลย นี่นะครับ รถวิ่ง สนามบินน้ำนะครับผมได้ไปสองสามคันแล้วนะครับรถสายนี้ รถก็เยอะครับผมรถก็เยอะ ตอนแรกจอดอยู่หน้ารถไม่มีที่จอดครับผมได้ข้ามฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมาจอดที่หน้าเซเว่น สวัสดีครับ อ๋ออ่ะ อ่าผมผม
ข้างขวาเพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนสายอ่อนไป
ได้แต่ว่าขั้นตอนแรกผมอยากฟังเสียงได้ฟังอยู่เนาะ อ่าเดี๋ยว
แบตมาพ่วง
โอเค ครับผมอันนี้เป็นรถยาวสิบเมตรนะครับใช่ไหม น่าจะสิบเมตรไม่ อ๋อ แต่ว่าคือตอนนี้ถอนออกจากเส้นทางแล้วนะ
มาแล้ว
ผมขอดูคู่มือหน่อยครับ โอเค คือผมได้ไปหลายคันแล้วนะ รถสายนี้ผมได้ไป ห้าหกคันแล้วนะ
ก็นั่นแหละหนูติดต่อพี่พี่ที่สยามนั่นแหละ
เออ
ต่อให้เขา
ไปซื้อกับ เจ๊เจ้าของก็ก็ซื้อ
เจ๊เจ๊เล็กเออนั่นแหละก็ติด
เออแล้วก็ไปซื้อกับ อีกอะไรดิที่เพิ่นไปกับกองถ่ายละครอะไรล่ะก็ไปซื้ออ่ะ
นั่นแหละก็คือหนูก็ให้เบอร์แล้วก็ให้เขาโทรคุยกันเองหนูก็ไม่ได้อะไร
โอเค โอเค
คันนู้นเนี่ยมันคันนี้มันจอดมันก็เลยสตาร์ทไม่ติด
เอาได้
แต่คันนู้นมันวิ่งหนูก็เอาแบตคันนู้นยกมาเผื่อให้พี่ฟังเสียง
ได้ได้ ได้ได้ผมต้องฟังเสียง แต่ก่อนผมก็ทำงานอยู่หมู่บ้านตะวันนาเนี่ยแหละ <laughs> เป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ ก็เดี๋ยวผมขอเล่าประวัตินิดนึงนะครับช่วงผมเป็นบ่าวสำน้อยนะครับผมช่วงอายุก็อยู่ประมาณเอ่อ สิบเก้ายี่สิบ อ่านี่แหละครับประมาณนี้ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดปีอ่ะเอาคร่าวๆนะครับผมผมเคยมาทำงานอยู่ที่ สนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรีนะครับ ผมเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์นะครับผมอยู่หมู่บ้านตะวันนานะครับผม แต่ก่อนกองฉลากกินแบ่งรัฐบาลนี้จะเป็นวังนะครับเป็นวังของ รัชกาลที่สิบนะครับแต่ก่อน เอาตอนนี้เขามาเปลี่ยนเป็น กองฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ผมเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์เก่านะครับผมมาทำงานอยู่ที่สนามบินน้ำเนี่ยได้ประมาณสองปีนะครับผม นี่แหละผมเคยเข้ากรุงเทพ ครั้งแรกเลยก็มาทำงานที่นี่ และก็เป็น ที่เดียวที่ผมมาทำและก็ผมก็ไม่เข้ากรุงเทพอีกเลยครับผม <laughs> เดี๋ยวรอรถคันนี้ออกก่อนพี่เอาแบตมาพ่วงอยู่นะครับผมเป็นรถบัสยาวสิบเมตรนะครับ เห็นว่าเป็นยี่ห้อฮิโน่ บี เอ็กซ์ สามสองศูนย์นะครับผม อ๋ออันนี้เป็นแบตอีกคันนึงเนาะ อ๋อทั้งหมดมีแบตกี่ลูกพี่
อันนี้มีไดสองลูกครับได
โอ้มีเครื่องเสียงด้วยเหรอ
ได เมื่อก่อน เมื่อก่อนใช้เครื่องเสียง
อ๋อมีทั้งทั้งหมดใช้แบตสามลูกเนาะลูกใหญ่ เป็นรถ เป็นอันอันนี้เขาเรียกเบอร์เป็นรถเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งหรือเบอร์ยี่สิบเก้าเนี่ยผมไม่แน่ใจแล้วนะ นี่นะครับบริษัทสนามบินน้ำจำกัด ผมซื้อไปหลายคันแล้วครับสายเนี่ย ก็วิ่งผ่าน อะไรวงกลมเนี่ยวงกลมนนทบุรีสนามบินน้ำนะครับ
เนี่ยอันนี้พี่ไปต้องเสียภาษีด้วยเพราะมันขาดสิ้นปีแต่เราไป
แต่ว่าถอนแล้วใช่ไหม
ก่อนแล้วนี่
ทำให้เขาเขาไม่ประทับตาถอนให้เรา
นี่ไงแจ้งมาเจ็ดแจ้ง
อ๋อฮะอ๋อ แจ้งเลิกใช้รถตามมเจ็ดเก้าตั้งแต่หนึ่งมีนาคม ตอนนี้วันที่เจ็ดใช่ไหม
จ้ะ
ทำไมเขาไม่ประทับตาถอนให้เรา ด้านหน้า นี่ แสดงว่าเขาถอนในในคอมแล้วใช่ไหม
ถอนแล้วค่ะ มันไม่ได้อยู่ในระบบแล้ว
อ่า มันไม่อยู่แล้วเพราะว่ามันแจ้งเจ็ดเก้าแต่ว่าปกติ
ใช่ค่ะ
เขาจะมีปั๊มปั๊มถอนตรงนี้
รอ
อ่าเขาจะนี่เห็นไหมช่องว่างนี่เขาจะปั๊มถอนออกจากขอสวสิบเอ็ดอย่างนี้นะ
นี่นี่ เนี่ยเขาปั๊มตา
อ่าอันอันอันนี้มันปั๊มตาลายเซ็น
แต่ว่า อ๋อ
ลายเซ็นพนักงาน
ไม่ไม่รู้ เนี่ยเนี่ยเขา
อ่าแต่ว่าก็โอเค
เพราะมันไม่มีในระบบ
ถ้าถ้าแจ้งว่าเจ็ดเก้าแล้วก็คือไม่มีจากระบบละ
ค่ะ
ครับผม โอเคนะครับรถคันนี้เป็นยี่ห้อฮิโน่นะครับ เลขคัสซีสา บี เอ็กซ์ สามสองศูนย์สี่หนึ่งศูนย์หกสอง เลขเครื่องยนต์ก็ฮิโน่รถคันนี้เป็นทั้งคันนะครับทั้งคันเป็นของฮิโน่หมดนะครับผม นั่งได้สามสิบเก้า ที่นั่งนะครับ ชื่อพี่เนาะ
ค่ะ
สิริลักษณ์ผ่านภู
สิริลักษณ์พนัสอัมพร
นามสกุลเก่าใช่ไหมผ่าน
อันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นพนัสอัมพรแล้วค่ะ
อืม มีใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเนาะ
มีค่ะอันนี้มันเปลี่ยนตั้งนานแล้วพี่เปลี่ยนตั้งแต่
อ๋ อ
<laughs> ตั้งแต่
<laughs> คือในบัตรในอะไรตรงกันหมดแล้วโอเค
ใช่บัตรประชาชนก็พนัสอัมพรหมดแล้ว
ครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอดูรถก่อนนะครับ
เปลี่ยนตั้งแต่หกสองนู่น
อ๋อเปลี่ยนชื่อ
นี่เห็นไหมเปลี่ยนนามสกุลตั้งแต่พศหกสอง
ครับ ฝั่งถนนเดินเข้าไม่ได้ใช่ไหมครับ เดินเข้าไม่ได้มันติดกำแพง <laughs> ติดเครื่องค่อยขยับเนาะ โอ้โทษทีนะพี่ช่วยมาได้เลย <laughs> ก็อยากช่วยอยู่พอดี เอวเสีย พอดีก็มาซื้อรถไว้คันหนึ่งที่ปากช่อง คือผมผมมารับหลานสาวนะหลานสาวอยู่ลำลูกกา
ออกมาช่วยน้องโอหน่อยพี่
โอเค ไม่มีตัวค้ำนะครับ
อ๋อตัวค้ำมันนี่
อ๋อ
โช้คมันเสีย
โอเคครับ ก็ จะสตาร์ทแล้วก็ขยับให้มันขึ้นฝั่งโน้นได้เนาะ
มันบางทีมันก็อยู่บางทีมันก็ไม่อยู่เดี๋ยวโช้ค
ระบบแล้ว เดี๋ยวมันจะ บ่ม
ใช่
อันนี้ก็คือเป็นรถบัสพัดลมนะครับผม เดี๋ยวพี่แกจะสตาร์ทแล้วก็ขยับให้เรา ให้เราขึ้นดูด้านในได้นะครับ โอ้ขึ้นได้ครับขึ้นได้ มาดู คันหน้าก็เป็นของ Hino เค ที เลยนะครับผมสภาพยางหน้าสวยนะครับ ใช้เป็นยางเก้าร้อยขอบยี่สิบนะครับ ใช้เป็นเบาะสามสองนะครับ ในคู่มือสามสิบเก้าที่นั่งแต่ว่าบนรถเนี่ยผมว่ามันจะสี่สิบห้าสิบที่นั่งนะครับเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ตรงนี้ก็จะสามสิบแล้วนะครับเนี่ย มีพัดลมทั้งหมดหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวนะครับ ปูโดยพื้นไม้ ฝั่งนี้ก็ติดกำแพงเลยนะครับผมติดกำแพงเลย เครื่องเป็น อี เอช เจ็ดร้อยนะครับ เป็นเบรกลมดูดธรรมดานะครับผมแล้วก็เป็นพวงมาลัย power ครับผม เกียร์นี้น่าจะเป็นของเกียร์ อี เอช เจ็ดร้อย ห้าเกียร์หรือหกเกียร์ครับ อันนี้ อันนี้น่าจะหกเกียร์นะครับผม อี เอช เจ็ดร้อยหกเกียร์ พี่ขอน้ำไหนได้ไหม
ฮะ
มีมีมีกระติกเติมน้ำไหม
อ๋อ
ครับ มันจะ พอไหมล่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูน้ำมันเครื่องหน่อยตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซักดูให้
<laughs> โอ้แสบตาเหงื่อเข้าตาหมดแล้ว
ใช่
<laughs> ไหนครับขอดูหน่อย น้ำมันไม่ขาดเนาะ
ไม่ขาด
โอเคครับ
เออขาดไปนิดนึง
ไม่มีคราบน้ำเข้าเครื่องเนาะ
ไม่มีจ้ะเนี่ย
โอเคครับ โอเคสตาร์ทได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไม้ก่อน
ครีมกันแดดเข้าตาแล้วนะ <laughs> โอเค หกเกียร์เดินหน้าใช่ไหมพี่
ใช่
พอดีผมมองดูน่าจะหกเกียร์ รถมีฟืนมีไฟไหม
ครบหมดครับ
อ๋อไฟเลี้ยวมีฟืนขับขับถึงกาฬสินธุ์ได้เลยใช่ไหม
ไฟเลี้ยวไฟหน้า ได้เลย
ได้โอ้โหพี่ไปเชียงใหม่เชียงรายขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวผมขอดูเครื่องก่อนเดี๋ยวผมจะลงไปเช็คระบบไฟ
ได้
อันดับแรกครับขอเร่งเครื่องดูน้ำหน่อยนะครับ
ได้ได้ได้
ว่าน้ำทำงานปกติไหม โอเค เดินเครื่องเลยครับ เร่งอีกครับ น้ำก็ไม่ดันไม่อะไรเนาะ
เครื่องยังอยู่การใช้งานปกติหมดทุกอย่างครับ
เร่ง แค่ น้ำปกตินะครับผม
ปกติเครื่องใช้ได้อยู่ใช้งานดี
โอเค แม่เปิดยังไงพี่ แข็งแท้ โอ้จังหวะเร่งเครื่องแรงไม่มีไอนะครับจังหวะเบาเครื่องจะมีไอนิดนิดนะครับผมแทบจะมองไม่เห็นแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวผมลองเร่งเครื่องให้ดู พอจังหวะเร่งเครื่องหายนะครับ พอจังหวะเบาเครื่องก็จะมีไอนิดๆนะครับ โอเคปิดได้เลยครับ แต่ว่าเดินหน้าถอยหลังได้ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวจะให้พี่ลองถอยหลังเดินหน้าถอยหลังดู ลองเบรก แสบตา ขอบคุณมากครับ สภาพยางหน้าด้านขวาก็สวยนะครับใช้เป็นยางเก้าร้อยขอบยี่สิบนะครับผม แต่ว่ายางหลังอาจ มอเตอร์ไซค์นะมอเตอร์ไซค์นะ พี่จะแกลองขับ
ยังไม่ได้ไล่ลง เปลี่ยนสายลมไว้ ยังไม่ได้ไล่ลมเช็ดมือ
พี่แกลองขับใช่ไหม
เอาเดี๋ยวไปฝั่งนู้นเลย
โอเค
นู้นเลย
นี่ลองขับดู
ดูได้หมด
ขับได้
ไม่ต้องรอขับรถหนูวิ่งอยู่ <laughs> เช็ดมือเช็ดมือ
ขอบคุณมากครับ มาแล้วมาแล้วก็คือมืดเถอะวะ อันนี้พี่ลอง พี่แกลองขับให้ดูนะครับ ว่าขับได้จริงไหม โอ้พี่ขับเองเลยเหรอ เคยขับเหรอ โอ้โหเก่งมากเลยชิดซ้ายแอบซ้ายนะครับแอบซ้ายเลย เบรกดีไหม อยู่จึกเลยใช่ไหม อ๋อ
ได้ยินเสียงลมไหมล่ะมันแบก
ครับลองลองเดินหน้าแล้วเบรกให้ผมดูหน่อย
อยากให้พี่ผู้ชายมาเดินเถอะ
<laughs>
แม่ขยับ
อันนี้ก็รถพี่คันหนึ่งใช่ไหม
แล้วมันเนี่ยดี เบรกล้อหน้าเลยอ่ะพี่
โอ้เบรกดีนะ
ทำเองหมดทุกอย่าง
ครับ
อะไรก็ซื้อเอง
เฟืองท้ายเป็นของ Hino แซด เอ็ม นะครับน็อตขันล้อแปดตัวสภาพยางพอใช้ได้นะครับล้อหลังด้านซ้ายนะครับผม ตัวนี้เป็นเบรกน้ำมันใช่ไหม
จ้ะ
เอาเบรกน้ำมันเนาะ อ่า ไปมาเลย เดี๋ยว เฟืองท้ายเป็นของ Hino แซด เอ็ม นะครับ เป็นเบรกน้ำมัน ใช้เป็นยางเก้าร้อยขอบยี่สิบนะครับสภาพยาง ก็โอเคนะครับ ล้อหลังด้านซ้าย ก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูล้อหลังด้านขวานะครับ เสื้อเพาก็สภาพสวยดีนะครับ เป็นยางเก้าร้อยขอบยี่สิบก็เส้นในสภาพยางสวยเส้นนอกไม่สวยนะครับ เป็นกระทะคิ้วนะครับมียางในครับผมแต่ว่ายางหน้าสวย โอเคครับเดี๋ยว คุยราคากันครับผม เดี๋ยวผมจะสรุปท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับว่าตกลงราคากันได้หรือเปล่านะครับ ก็สรุปนะครับผมสรุปว่าตกลงราคากันได้นะครับผม ลูกค้าท่านใด อยากได้คัสซีฮีโน่ บี เอ็กซ์ ไปต่อดำแยกให้นะครับอยากได้เครื่องเกียร์ฮีโน่ผมก็แยกให้นะครับผมหรือว่าอยากได้เฟืองท้ายคานหน้ายางกระทะล้อแยกทุกชิ้นส่วนนะครับผมหรือว่าลูกค้าอยากได้ยกคันก็ได้นะครับผม ก็สรุปว่าตกลงราคากันได้นะครับเจอกันที่ร้านมาวินเชียงกงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ